ก็เลยเหมือนแบบทำให้เรา เขาเรียกอะไรอะ ปวดหัวอะไรเงี้ย มีน้ำมูก แต่พี่ฟ้าพักนะ พี่ฟ้าเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ มันก็เลยตื่น ก็เลยขึ้นไลฟ์สัก ประมาณ10 นาทีแล้วเดี๋ยวก็ลง ขึ้นมาบอกฝันดีทุกคนนะคะ ที่บอกว่า
บอกแบบนี้เมื่อคืนนี้
มีอะไรจะบอกทุกคนน่ะ
คืนนี้แหละ จะพิสูจน์โลกแห่งความฝัน
ไม่มีอะไรหรอก ก็จะบอกว่ารักแค่นั้นแหละ
ตามให้ถึงที่สุด
แกล้งไปงั้นแหละ ที่บอกว่ามีอะไรจะบอกไอ้แดงอ่ะ ไม่มีหรอก
นั่นทางออก
จะบอกว่ารักเฉยๆ แกล้งงั้นแหละ ดูดิมันจะ
พายุแรงเหลือเกิน
ร้อนตัวกันไหม แล้วมันก็ร้อนตัวกันจริงๆด้วยแสดงว่าต้องทำอะไรผิดกันแน่ๆเลย
ยอมแพ้หรอก ตราบใดที่ยังไม่เจอสัตว์พวกนั้น
ใช่ไหม ขอบคุณสร้อยเพชรนะคะ
ป่านี่ใหญ่จังเลย คอปเตอร์ไม้ไผ่ว้ายว้าย
พี่ฟ้าอยากรู้ว่า มันมีเอฟเฟกต์อะไรให้เล่นบ้างอะ
เฮ้ย
มีแค่นี้เหรอ
โดราเอมอนเห็นนายเนี่ยเดินละเมอออกมากลางดึกก็เลยตามออกมาดูอ่ะดิ ฉันต้องขอโทษไปอย่างมากนะที่หัวเราะเยาะนายว่านายฝันในการนิทานน่ะ มันก็มีโลกแบบนี้อยู่จริงๆซะด้วยอะนะโนบิตะคุง
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
จะพูดยังไงนะที่จะขอโทษให้มันสาสมมาก
อย่าพูดอยู่นั่นแหละโดราเอมอน
ฮะ
ดึงฉันลงมาเร็วๆดิ
จะเอ้ยอ้าวแล้วเหรอ ขอโทษนะขอโทษนะ กลางพายุแรงๆแบบเนี้ยนะคอปเตอร์ไม้ไผ่จะใช้ไม่ได้ผลหรอกฉันจะต้องเอาไอ้เจ้านี่ติดตัวมาด้วยไงดวงเนตรแห่งไต้
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ถ้าติดเจ้านี่ปุ๊บนะทั้งลมทั้งฝนก็จะสงบทันทีเลยพูดสั้นๆก็เหมือนกับตาของไต้ฝุ่นนั่นแหละ
ขอบคุณสำหรับรถไฟนะคะ
เฮ้ยจริงๆด้วย
อะ ไปค้นหากันต่อเถอะปะ
โอเค
ถ้างั้นนะนายน่ะเจอพวกสัตว์ตรงแถวๆนี้ดีนะใช่ไหม
ก็ใช่อะนะแต่ว่าลมแรงขนาดนี้จะไปอยู่เหรอ
อ๋อป่าสิ้นสุดอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะ
โดเรมอนตอนนี้ก็คือที่มาของคำว่าจิปโปะ
นอกเขตป่าก็เป็นแม่น้ำใหญ่เลย ฝนทำให้น้ำเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ไหลแรงซะด้วย
ที่มันจิปโปะ คือโดเรมอนตอนนี้
หวาดเสียวจังเลยเนาะ
ตอนตะลุยอาณาจักรสัตว์
อ๋อ โดราเอมอน
หรือว่าตอนหมอกนั่นเอง ที่มาของคำว่าจิปโปะ
หมาตัวเมื่อคืนไงนี่เมื่อกี้เนี่ยไปที่
เพราะว่ามันคือหมาตัวหนึ่งที่อยู่
มือยืดออกไปได้
ในตอนนี้ มันเป็นหมาที่น่ารักมากๆ แล้วมันก็ชื่อจิปโปะ พี่ฟ้าก็เลย
อย่าไปจับหางเขาดิ
ชอบให้มันเป็นสัญลักษณ์ของความน่ารัก ไอซิโปะ ปอปาขอบคุณนะคะ I love you from Vietnam.
โอ้ยเจ็บจังเลยขอโทษ
I love you too.
ขอโทษ
Thank you so much.
บ้านเธอได้อยู่ที่ไหนเหรอ
ในเมืองที่ต้นแม่น้ำสายเนี่ย
ถ้างั้นจะไปส่งนะมาขึ้นขี่หลังฉันนี่แล้ว
ได้เหรอ
มาเลยออกเดินทาง
ครับ เป็นชนชาติที่แปลกพิลึก มีทั้งคุณลิงกับคุณและคุณที่เหาะได้เท่านั้นน่ะ
เฮ้ยฉันไม่ใช่ลิงนะฉันเป็นมนุษย์ส่วนผมก็เป็นหุ่นยนต์นะ
อ๋อเหรอ อ๋อมองเห็นแล้วล่ะนั่นไงเมืองของเรา
เอ้ยดูนั่นดิ
ยิปโป
พ่อครับ
ยิปโป นี่
โอ๊ย
เจ้ามันเด็กแย่จริงๆทำให้ทุกคนเป็นห่วงอยู่เรื่อยเชียว
ผมก็แค่อยากจะทดลองเท่านั้น
นี่ไงจิโปะ
ทดลองอย่างนั้นเหรอ
นี่
ท่ามกลางพายุไต้ฝุ่นล่องแพไปจะเดินทางด้วยความเร็วเท่าไหร่อะฮะ
ไอจิโปะ แป๊บนึง นี่มันคือตัวจิโปะ
ชอบทำแต่เรื่องเหลวไหลไร้สาระ
นาปลอดภัยกลับมาก็ดีแล้วล่ะนะ
งั้นหน่วยค้นหาก็แยกย้ายกันไปได้แล้วสินะพวกเรา
โชคดีแล้วโชคดีแล้วราตรีสวัสดิ์นะไปละ
ไป ไปละไปละ
ขอบคุณนะครับทุกๆคนที่ช่วยตามหานะครับ
โอ้ไม่เป็นไร ลูกแกมันซน
นี่พวกสัตว์ทุกตัวพูดได้ด้วยเห็นไหม ใช่พูดได้จริงๆด้วยฮะ
เห็นทันจิโปะปะ
อ๋ออย่างนั้นหรอกเหรอ คุณลิงกับคุณแรคคูนได้ยินว่าเป็นผู้ช่วยชีวิตลูกของผมเนี่ย
นี่ไงจิโปะ
ต้องขอบคุณมากนะครับ
ใช่แต่ว่าผมน่ะไม่ใช่แรคคูนนะครับ
นี่คือจิโปะนี่
อ๋อบ้านผมอยู่แค่นี้เองนะครับถ้าไม่รังเกียจแล้วก็เชิญไปดื่มน้ำชากันก่อนนะครับ
นั่นแหละ
จิปโปพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนรีบไปนอนนะลูกนะ
ค่ะ จิโปะ
ไม่เอายังไม่ง่วงเลย
โอ้ลูกแย่แล้ว
ตอนนี้มันต้องเป็นคนที่ชอบดูโดเรมอนจริงนะเพราะมันเป็นตอนที่เก่ามากๆค่ะ
อ๋อนี่ถาม
เก่ามากๆเลยอ่ะมีแบบ
ไม่ได้หรอก
มีมานานแล้วสมัยพี่ฟ้าแบบเด็กๆเลยอ่ะ
เหรอ อะไรคือญี่ปุ่นนะ
ภาพและเสียงก็ยังเป็นแบบ
ขอบคุณที่ต้อนรับนะครับ
เก่าอยู่เลย
แล้วกลับจริงๆเหรอเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับและจะมาเยี่ยมใหม่นะฮะ
แน่ๆนะจริงนะ
พี่ฟ้าดูได้เป็นร้อยรอบ
นี่จะบอกความลับให้
เป็นคนที่ชอบดูอะไรแล้วชอบดูซ้ำๆเสพติดเสียงพากย์เสพติดภาพ
ผมมากกำลังวางแผนครั้งใหญ่อยู่ให้ร่วมเฉพาะเพื่อนนะ
ใจมากเลยไปแล้วนะ
เสพติดแบบ
ไปเยอะนะ
อะไรที่มันเก่าๆอะไรเงี้ย
นะ
ได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ลาก่อนนะ
เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์พี่ฟ้าดูตอนแรกเลยวนไปถึงตอนที่แบบ
โอ้
6
นี่ดวงจันทร์ดวงเบ้อเริ่มเลยใช่จริงด้วยล่ะ
วนมาใหม่
ว้าวนึกอยู่แล้วว่าที่นี่ไม่ใช่ที่เดียวกับโลกของเราแน่เลย
ดูใหม่วนใหม่อยู่อย่างเงี้ย โดยเฉพาะภาค 2 กับภาค 1
เป็นอะไรอะ ยังตรวจสอบไม่ได้นี่
ดูบ่อยมาก
เท่าที่พอจะรู้ก็คือว่า หมอกสีชมพูที่อยู่ในป่านั่นนะเป็นทางเข้าออกกับโลกของเราอะสิ
8,000 คนเลยเหรอ 1:30 ไม่นอนกันเหรอ
มันน่าจะเป็นแถวแถวนี้นะ เอ๊ะไม่มีเอ๊ะเอาหายไปไหนแล้วอะ
แน่ใจนะว่าไม่ได้จำผิดที่อ่ะ
อุ๊ยขอบคุณสำหรับคอกี้ค่ะน่ารักมากเลย
เปล่านี่นั่นไงนั่นไงทำสัญลักษณ์เอาไว้ตรงนั้นน่ะ จะรู้แล้วคงจะถูกลมพัดปลิวไปอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอ้า แล้วจะทำยังไงอ่ะ
ยายทำยังไงดีอ่ะ
ประตูไปไหนก็ได้ไง
เนี่ยเดี๋ยวพี่ฟ้าง่วงพี่ฟ้าก็จะลงแล้วก็แวะทักทายคุยกับทุกคนนั่นแหละ
เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนก็ไม่รู้ว่าเลยใช้ไม่ได้ผลนะสิ
เอาดีๆป่ะ
มันไม่ตลกแล้วนะนี่ทำอะไรสักอย่างนึงสิอย่าให้อยู่อย่างนี้ตลอดไปไม่เอาด้วยอ่ะมันเจอ
พอเราเหนื่อยอ่ะคนไม่มีแฟนอ่ะมันก็เป็น feel แบบ
รู้สึก
กันที่
อยากหาเพื่อนคุยอยากขอกำลังใจแค่นั้นเอง
ว่ามีลมพัดมาจากทางนี้นี่นะ ถ้าอย่างนั้นหมอกมันก็
ที่ขึ้นไลฟ์เนี่ย
แล้วจะไปไหนโดราเอมอน
มันเป็น feel แบบ เหงา อยากอ้อนเฉยๆอยากมีให้คนให้อ้อนอยากมีคนมาอ้อน
อ๋อนี่ไงนึกแล้วต้องอยู่นี่แน่เลยหมอกสีชมพูที่พัดกระจายไปอ่ะ
อยากมีคนให้กำลังใจ
โชคดีจังเลย
มีคนบอกฝันดีอะไรอย่างงี้
ก้อนมันเล็กจังเลยน่าจะเข้าไปได้ยังไงกันนะ
ขอบคุณนะคะ
มันไหลออกมาจากข้างใต้ผิวดินตรงนี้ ลองขุดรูให้มันกว้างขึ้นนะอาจารย์ตัวตุนเทอร์โบ จ้า พุ่งออกมาแล้วพุ่งออกมาแล้ว
อุ้ย ขอบคุณค่ะคุณแพท
รอดแล้วสิเรา
ศิริยากรเหรอ ขอบคุณนะ
ค่อยโล่งออกไปหน่อยออกมาก็ง่วงทันทีเลยอ่ะ
ไม่ได้ตัดพ้อพูดเรื่องจริง
แทบจะไม่ได้นอนทั้งคืนเลยอ่ะ จะ
บางทีมันจะเป็น feel เหงาไม่เคยเป็นหรอเวลาเราทำงานเหนื่อยๆมา
ดูเหมือนว่าทางออกมีรูโหว่นะ
เราก็อยากจะ ได้กำลังใจจากใครสักคน พี่ฟ้าก็ต้องขอจากแฟนคลับนี่แหละ
ตื่นได้แล้วจ้าเดี๋ยวจะไปโรงเรียนสาย รีบไปแล้วก็รีบกลับนะไปก่อนนะ
วันนี้เหนื่อยไหมเหนื่อย แต่สนุก
กลับบ้านใหม่วันพรุ่งนี้
เอาเอากระเป๋าไปเก็บแล้วก็รีบไปเจอกันที่บ้านฉันนะดีมาก
ไอ้จิปโปะมันน่ารักจริงๆนะ
วันนี้คงไม่ดีมั้ง
เดี๋ยวก็ถูกคุณแม่ดูเอาอะ
แต่มันดื้อ
ไหนบอกว่าวันนี้จะไขปริศนาบันไดแห่งแสงให้ได้ยังไงอะ
มันดื้อสุดเลยในเรื่องอะ
แต่ว่า
เขาวุ่นวายกันก็เพราะไอ้ตัวจิปโปะนี่แหละ
ย่อง เงียบๆก็ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ฉันไปคนเดียวก็ได้
ได้ยินเสียงมันไหม เสียงมันยังดื้อเลย
โอ้ยมีแต่พวกเด็กดีทั้งนั้นเลย
ดูดิ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
จิโปะจะไปไหนเหรอลูก
อ๋อก็จะไปข้างนอกเดี๋ยวฮะ
ไปไหนไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวคุณพ่อก็จะกลับมาแล้วนะลูกนะ
ครับแม
อุ้ย
่
ขอบคุณค่ะคุณพัทขอบคุณนะคะ
ทำการบ้านอยู่แต่ในห้องล่ะลูก
ครับแม่
ขอบคุณวิรันสิพัฒน์ใช่ไหมส่งสร้อยให้ประจำเลยจำได้
บ้านของหนูแมวเหมียวหลงทางอยู่ที่นี่เองเหรอ
พี่แอมยังไม่นอนเหรอ
โชคดีที่หาเจอนะครับคราวหน้าคราวหลังก็ระวังหน่อยนะครับซาโยนาระ
อิงฟ้าสตูดิโอขอบคุณค่ะขอบคุณคุณ
ลาก่อนนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
น้ำด้วยนะคะ
ไซโยนาระ
เฮ้ยงานวันนี้เสร็จสิ้นลงสักทีนึง
พ่อจิปโปะเป็นตำรวจ
ยายคุณตำรวจคุณตำรวจเขาทะเลาะกันรีบไปดูเร็ว
ฮะ
คุณแพ้กับคุณพิริแกนนะสิ
ผู้สาวจดหมายมาส่งดันกินเข้าไปชักได้ ทำไมบอกว่ากินพวกจดหมายได้แต่บอกล่วงหน้าไงเป
ขอบคุณนะ
อ๋อก็ใครจะไปเห็น
มันชื่อตอนโดเรมอน
นี่นี่
แป๊บนึงนะพี่ฟ้ากดให้
น่ะ คุณสองคนน่ะใจเย็นๆก่อน ของมันกินไปแล้วช่วยอะไรไม่ได้
โดเรมอน ตอนตะลุยอาณาจักร
ถ้าจะให้ส่งจดหมายได้ครบถ้วนก็ขอร้องเขาส่งมาอีกทีดีไหมล่ะ
ชื่อมันยาว
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันทำตามนี้เลยงั้นจะรีบเขียนนะ
ตอนตะลุยอาณาจักรดาว สัตว์อะไรสักอย่างพิมพ์ว่าโดเรมอนตอนหมอกก็ได้พี่ฟ้าก็จะพิมพ์คำ
คราวนี้เขาจะกินเข้าไปอีกแล้ว
ครับ
ว่าหมอกเพราะว่าในเรื่องมันจะเป็นเกี่ยวกับหมอก
เรียนท่านแพะสีดำจดหมายฉบับที่แล้วต้องขอรบกวนอีกครั้งเขียนไปแล้ว
ดูโคนันไหมดูค่ะเมื่อก่อนก็ติดมาก
ให้ตายสิ
ติดแบบงอมอะไม่ฟังไม่ดูแล้วนอนไม่หลับ
งานวันนี้มันช่างมากมายซะเหลือเกิน รีบกลับบ้านดีกว่า
ติดแบบติดเกินโคนันอะเมื่อก่อนนะ เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
จะกลับบ้านแล้วเหรอครับ
ขอบคุณนะคะ
ฮะ
ขอบคุณของขวัญที่ส่งให้กันนะคะขอบคุณนะ
เฮ้ย น่าเบื่อจังเลย
มันดื้อจริงๆนะจิปโปะอุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณปลาการังค่ะขอบคุณกล้วยค่ะขอบคุณนวมค่ะ
นั่นจิปโปนี่ เอ๊ะจิปโปท่านจะไปไหนอะ
ขอบคุณน้องหมาคอกี้ค่ะ
อ้าว ครับ สวยแล้วสิเรา เฮ้ย โดนคุณพ่อจับได้อีกแล้วสิ โอ้ย
ชอบหน้าผากจังชอบเหมือนกันชอบหอมหน้าผาก
โอ้ย เซ็งชะมัดเลยเด็กแปลกๆคนนั้นน่ะ ชื่อโนบิตะอะไรเนี่ย ไม่มาเยี่ยมกันบ้างเลยนะ
ขอบคุณเป็ดค่ะ
นี่ นายนะพูดได้หรือเปล่า ฉันชื่อโนบิตะแล้วนายชื่ออะไรอ่ะ นี่นายคงไม่ได้ชื่อจิปโปะหรอกใช่ไหมะ
นายคงไม่ได้ชื่อชิปโปะหรอกใช่ไหม
ผมชื่อฮงฮงจังไง เป็นหมานะมันก็พูดไม่ได้นะสิปะโถเอ้ย
ขอบคุณนะคะ
น้ำปลาจังนี่หน่อมน้ำเป็นบ้าเลยนะ
ส่งของขวัญให้ตลอดเลย
วันนี้มาเล่นความฝันกับโลกนิทานอีกแล้วล่ะสิใช่ไหมะ
โกรธนะคราวหน้าขอให้
ไมเกรนดีขึ้นแล้วค่ะไม่ว่าได้กินส้มตำ
ลูกกับคุณหมีมั่งนะ
กินอะไรที่มันเหมือนแบบเป็นของที่เราชอบอ่ะมันก็เลย
จะไม่พาไปด้วยอ่ะ
รีแลกซ์
โอ้โหมหัศจรรย์จริงๆเลย กลับมาแล้ว อ้าว
ชินจังไม่ได้ดูค่ะ
อะไรอยู่วะ ฮะรูปภาพเมื่อวานโอ้ยถ่ายได้แจ๋วเลย
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เฉยๆอ่ะ
นี่ดูตรงนี้สิมือเท้าของสัตว์พวกนี้ที่ยืดออกมาน่ะเหมือนของมนุษย์ไม่ผิดเลยเห็นมั้ย
จริงด้วย
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนก็มีนิ้วเหมือนกันทั้งที่พวกเนี้ยน่าจะมีกีบมากกว่านะ
ชาลอตไปไหนพี่ฟ้าก็ไม่รู
ปริศนาข้อเนี้ยนายมีค้วามคิดเห็นยังไงบ้างล่ะจะว่ายังไงก็ตามไปดูกันมาแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้
ไม่รู
ลาล่า
้
อ้าวนี่ดูที่ขานะพวกเขาน่ะสามารถยืนได้ด้วยสองขา มือแล้วก็ขานี่แหละที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์อื่นนะแล้วก็ช่วยให้ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามทางด้านวิวัฒนาการเลย
ไปนอนเหรอโอเค
แต่ว่าพวกสัตว์ที่เราเจอเมื่อคืนนะมีวิวัฒนาการจนมือและขาใช้ได้เหมือนกับมนุษย์เลยอ่ะ
ไปฉี่ดีกว่าพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่อง
มันแปลกจริงๆนะแบบนี้ทางด้านสัตววิทยาคงจะต้องพลิกตำรากันใหม่แล้วโอ้เอาเฮ้ยยังไงเล่าวัดโทษโนบิตะเนี่ยคงจะมีวิวัฒนาการทางสมองช้าแน่ๆ
ไปนอน
แต่แย่จังเลยนะคะ ยังไม่ได้คุยกันเลยสักคำก็เตรียมจะสร้างสนามกอล์ฟกันแล้วร้ายจริงๆเลย
โอเค
ฮะ จะรีบไปเดี๋ยวนี้นะคะ
ทุกคนคะพี่ฟ้าลงไลฟ์แล้วนะ
โดราเอมอน
ง่วงของจริงละ
โดราเอมอน
ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นเลยนะคะพรุ่งนี้พี่ฟ้ามี
นี่เขาหลังโรงเรียนจะกลิ้งอยู่แล้วรู้ไหมเหรอ
เดี๋ยวบอกก่อน
ไปเลย
พรุ่งนี้มี ถ่ายรายการคุยแซบนะคะ คุยแซบโชว์
ตรงนี้สร้างเป็นคลับเฮาส์ดีกว่านะครับ
ไปเป็น ไปในนามพรีเซนเตอร์ของ Ellie Skin นะคะ
ทางนี้ต้นไม้นานั่นเกินไปทำให้เกะกะสนามเก่ง
ถ้าตัดออกจนเตียนคงจะเป็นสนามที่แจ๋วมากเลยล่ะตรงนี้
เป็น tone up ผิว ที่พี่ฟ้าลงใน IG กับ Instagram ไป
แบบนี้ก็สนุก
พี่ฟ้าได้เป็นพรีเซนเตอร์ 3 ตัวแล้วนะคือมาดามฟินเอลลี่
สนุกอะไรกันนักหนา แล้วพวกสัตว์ที่อยู่ที่นี่จะทำยังไง กันเล่า
Tone Up Skin และก็
เครื่องสั่งความเคลื่อนไหวต้นไม้
อิงลอตเซรั่มอิงลอต by วิงไว้ 3 ตัวแล้วนะ
มีคลื่นไฟฟ้าที่สั่งให้เซลล์ของต้นไม้เคลื่อนไหวได้เหมือนสัตว์ภายใน1 ชั่วโมงเลย
ไม่ต้องอธิบายมากลงมือทำเลย
แล้วก็ จะมีไลฟ์สดตอนเย็นนะคะ กับกาแฟโตเทม ของพี่อองตวนปิ่นโตนั่นเอง
อุ้ยช่างอะไรครับท่าน
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ พรุ่งนี้ไลฟ์สด พรุ่งนี้ก็คือจะมีตื่นแต่เช้าพี่ฟ้าต้องตื่นแต่6
ไปนะ พูดเก่งเหรอ
โมงเพื่อที่เราจะ
ตัวแทนของ
make up แล้วก็จะไปขอบคุณสปอนเซอร์หลัก
ว่ายต้นไม้พูดได้ต้นตะเคียนหรือเปล่า
ลักแอร์โปรนะคะ
บ้านะผมจะแอบซ่อนที่ไหนสักแห่ง
แล้วก็ไปถ่ายรายการคุยแซบโชว์
ฝืนตามต้นไม้จนปีก็จะโดนคำสาปของเทพแห่งป่า
และ ช่วงท้ายนะคะ ตอนเย็นก็คือไปไลฟ์สด
ภูเขานี้มอเตอร์ไซค์ของเรากว้านซื้อด้วยเงินมหาศาลแต่จะทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเราติแต่ต้นไม้
กาแฟโตเทมนะคะ ของพี่อองตวน
โอ้ยแน่พวกจอม
บอกแล้วว่าใครได้เป็นแฟนโคตรโชคดีเลย เพราะว่าขยันหาเงินมาก
เวียนมา
หาเงินเก่ง
ว่าโดนแค่นั้นนะเดี๋ยวก็กลับมาอีกล็อกนะ
อบอุ่นอีกต่างหาก
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วจะหายนะ
อุ๊ยขอบคุณสำหรับรถไฟค่ะ
หมอกสีชมพูนี่ แดดเปรี้ยงๆแฉะๆอย่างมาอยู่ตรงนั้นน่ะ
จีบตัวเองได้จีบแล้ว
ไปกันเถอะไปหาจิโปะกันนะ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 
จะ
อ้าวรู้แล้วชวนชิสุกะด้วยรอแป๊บนึงนะ
เจ้าหมอกเนี่ยเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ
เอ๊ะ โลกของพวกสัตว์เหรอ
วูบของจริง
ไม่ใช่ความฝันด้วยล่ะ
วูบของจร
แต่ว่ามันปุ๊บปั๊บเกินไป
ิ ง ไปแล้วค่ะทุกคน good night นะคะ
ไป
พรุ่งนี้ใครไปทำงานก็สู้ๆนะคะ
นะ ไปนะ
ส่วนใครเรียนก็ตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเอง
อ๋อ
ให้ดีแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ
นั่นมันโนบิตะกับชิซุกะจังนี่คงไปไหนกันสักแห่งนะเนี่ย
อะไรที่
โอ้ไปทางภูเขาอ่ะไปตามไปดู
ซีเรียสอะไรที่เครียด ปัญหาอุปสรรคอะไรที่เข้ามาในชีวิตก็พี่ฟ้าก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในแต่ละวันขอให้ทุกคนโฟกัสหาความสุขใส่ตัวเองเยอะๆ
เข้าไปในนี้เหรอ
พยายามคิดบวกอย่างที่พี่ฟ้าบอก
ตามฉันมาก็แล้วกัน อ่ะ
คิดบวกเยอะๆ มองอะไรให้มันเป็นแง่ดีเข้าไว้นะคะ
คิดอะไรอยู่เล่ารีบตามเข้ามาด
แล้วชีวิตมันจะมีความสุข
ิ เจ้าหอกเนี่ยนะมันเหมือนอะไรสักอย่างนะ
พี่ฟ้าเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นแล้วก็อาจจะ
เป็นสายไฟใช่หรือเปล่าอะเปล่าหรอก
ไลฟ์มั้ง
ในโลกศตวรรษที่ 22 น่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สวยจังเลยนะ
นอนดูจิปโปะนี่แหละไปละค่ะกู๊ดไนท์ค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบุย
เขาชื่อจิโกะเป็นลูกสุนัขที่ร่าเริงเป็นเพื่อนกับฉันด้วย นะแต่แนะนำให้ชิสุกะรู้จักนะจ้า
รักนะคะ ไอ้เต้าทั้งหลาย
นั่นไงเจอทางออกแล้ว